สวัสดีแฟนหมัดมวยทางกุ้ยช่ายซ้ายตรงในทุกๆช่องทางนะครับวันนี้ครับกุ้ยช่ายซ้ายตรงก็จะมาให้ทรรศนะในคู่ของซุปเปอร์เล็กกับทาเครุหน่อยก็แล้วกันนะครับผมมี 3 เหตุผลครับที่ทาเครุจะชนะซุปเปอร์เล็กแล้วก็มี 1 เหตุผลที่ซุปเปอร์เล็กจะสามารถป้องกันแชมป์ได้นะครับก็ต้องเกริ่นก่อนนะครับว่าคู่นี้เนี่ยก็จะเจอกันในวันพรุ่งนี้แล้วนะครับผมอัดคลิปเอาไว้ในวันเสาร์ที่ 27 นะครับนะวันเสาร์ที่ 27 มกราคมแล้วก็มีการชั่งน้ำหนักกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะก็ผ่านกันฉลุยสบายๆครับซุปเปอร์เล็กเนี่ยชั่งได้ 134.5 นะครับนะส่วนทางด้านทาเครุเนี่ยชั่งได้ 134.75 นะครับซึ่งก็ขาดกันไปคนละนิดละหน่อยนะครับไม่ต้องห่วงนะครับว่าทางซุปเปอร์เล็กเนี่ยจะทำน้ำหนักไม่ได้ก็พร้อมทำการแข่งขันพร้อมป้องกันแชมป์นะครับในรุ่นฟลายเวทของ ONE นะครับคิกบ็อกซิ่งในวันพรุ่งนี้นะครับ 28 มกราคม 2567 นะครับแล้วก็ผมมี 3 เหตุผลนะครับเรียกว่าเป็นทรรศนะก็แล้วกันนะครับฟังเพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับเป็นทรรศนะส่วนตัวของผมนะครับนะไม่ได้ชี้นำหรือว่าไม่ได้ผลอะไรเนี่ยมันไม่สามารถจะเอาไปอ้างอิงอะไรได้นะครับคุยกันสนุกสนุกเฉยๆนะครับแล้วก็อยากให้แฟนๆเนี่ยก็ลองคอมเมนต์เข้ามาด้วยนะครับว่าซุปเปอร์เล็กเนี่ยจะป้องกันแชมป์ได้หรือไม่นะครับผมมี 3 เหตุผลครับที่ทาเครุจะกระชากแชมป์จากทางซุปเปอร์เล็กแล้วก็มี 1 เหตุผลที่ทางซุปเปอร์เล็กจะป้องกันแชมป์ได้นะครับไปดูทางฝั่งของผู้ท้าชิงก่อนกันแล้วกันนะครับทาเครุเซกาวะเนี่ยก็เป็นสุดยอดนักชกคิกบ็อกซิ่งชาวญี่ปุ่นนะครับก็โด่งดังมากับรายการ K1 นะครับเคียงข้างกับ เทนชินนาซึกาวะมาเลยแต่ว่าในช่วงปี 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็คือเทนชินนะครับเขาก็ไปสวมรองเท้าก้าวสู่สังเวียนมวยสากลอาชีพนะครับแล้วก็ turn pro ได้ 3-4 ไฟต์แล้วก็ชนะรวดเลยแล้วก็มีไฟต์ปิดตำนานกันนะครับระหว่างทางด้านเทนชินกับทางทาเครุเนี่ยสุดท้ายก็เป็นเทนชินที่ชนะไปนะครับส่วนทาเครุเนี่ยหลังจากไฟต์นั้นเองก็มีข่าวไม่ค่อยดีกับตัวเขาเหมือนกันนะครับเพราะว่าเหมือนกับว่าเขาเองเนี่ยด้วยมีอาการทางเขาเรียกว่ามีอาการทางจิตนะฮะก็คือมีเกี่ยวกับเป็นโรควิตกกังวลอะไรประมาณนี้นะครับก็รักษาจนหายแล้วก็กลับมาขึ้นชกได้นะครับแล้วก็มีข่าวว่าได้เซ็นสัญญากับทาง ONE Championship นะครับแล้วก็ตอนแรกก็จะเจอกับรถถังเนาะอย่างที่เราทราบแต่ว่ารถถังเนี่ยก็คือมีอาการเจ็บมือนะครับไม่สามารถที่จะทำการแข่งขันได้ผมเองเนี่ยก็ มีการพูดคุยนะครับเกี่ยวกับคนที่ใกล้ชิดกับทาเครุก็แล้วกันนะครับตอนนั้นเนี่ยที่ทาเครุมาซ้อมที่เมืองไทยเนี่ยก็ได้มีโอกาสได้คุยกับอองตวนปินโต้หลายๆคนก็คงจะรู้จักเนาะอองตวนเทพมวยไทยของเราเนี่ยนะก็อองตวนก็เล่าให้ฟังว่าทาเครุเนี่ยโหมีทั้งความเร็วนะแล้วก็คือเป็นคนที่ตั้งใจซ้อมนะลงนวมกับซุปเปอร์บอลเนี่ยก็ถือว่าคู่คี่เลยนะความเร็วเนี่ยเผลอๆจะกินด้วยซ้ำขณะที่เพชรธนงเพชรเฟอร์กัสนะครับนะในวันที่ผมไปสัมภาษณ์เพชรธนงเนี่ยเพชรธนงก็บอกเหมือนกันว่าโหที่ญี่ปุ่นเนี่ยยังมีนักชกคิกบ็อกซิ่งเก่งๆอีกเยอะนะแล้วก็หนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือทางด้านทาเครุนี่แหละนะครับโดย 3 เหตุผลที่คิดว่าทาเครุจะกระชากแชมป์ได้เนี่ยก็คือ 1 เลยนะเหตุผล basic เลยก็คือต่อยในบ้านนะครับต่อยในบ้านแน่นอนครับนะในส่วนของซุปเปอร์เล็กเนี่ยอาจจะไม่ได้เสียเปรียบในเรื่องของการตัดสินอะไรต่างๆเพราะว่าเป็นทีมงาน ONE ยกชุดเลยนะก็คงจะคุ้นหน้าคุ้นตากันแต่ว่าในเรื่องของบรรยากาศนั่นแหละไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศเสียงเชียร์ อาหารการกินสภาพอากาศนะครับนะแต่ว่าระดับซุปเปอร์เล็กเนี่ยก็คงจะไม่มีปัญหาอยู่แล้วไอ้2อย่างหลังเนี่ยแต่ว่าเสียงเชียร์นี่แหละนะครับบางทีเนี่ยโอ้โหคนญี่ปุ่นนะเวลาเขาเชียร์นะที่เวทีมวยที่โตเกียวนะครับเนี่ยอาริอาเกะโคโลเซียมนะครับกรุงโตเกียวนะก็ถือว่าเป็นเวทีใหญ่เคยมีนักมวยไทยของเราเนี่ยมวยสากลนะครับไปชกป้องกันแชมป์ไปชิงแชมป์ที่นั่นเนี่ยหลายคนพอสมควรนะครับคราวนี้เนี่ยเป็นคิวของซุปเปอร์เล็กนะครับผมคิดว่าเสียงเชียร์เนี่ยนะมันไม่ได้กดดันทางซุปเปอร์เล็กหรอกนะฮะแต่ว่ามันจะเป็นเหมือนการส่งกำลังใจนะส่งพลังใจให้กับทางด้านทาเครุซะมากกว่านะครับไอ้ตรงนี้เนี่ยผมมองนะผมมองว่าทาเครุเนี่ยจะได้เปรียบในเรื่องของเสียงเชียร์เป็นอย่างมากส่วนอย่างที่2เนี่ยก็คือในเรื่องของความเร็วครับ แน่นอนครับความเร็วของทาเครุเนี่ยระดับปีศาจเนาะเพราะว่าเขาเองเนี่ยมาสายคิกบ็อกซิ่งการใช้ในเรื่องของ footwork ใช้ขาเนี่ยช่ำชองกว่าการใช้มวยไทยอยู่แล้วเพราะว่าในเรื่องของการฝึกซ้อมเนี่ยมันก็ต่างกันมวยไทยของเราเนี่ยก็จะเน้นป้องกันตัวให้ดีแล้วก็โต้คืนอย่างหนักหน่วงนะครับขณะที่ คิกบ็อกซิ่งเนี่ยนะครับจะเน้นในเรื่องของการโจมตีที่หลากหลายแล้วก็ใช้ความเร็วเป็นหลักนะครับนะก็เดี๋ยวดูได้นะครับว่าทาเครุเนี่ยเร็วจริงๆนะครับมีความเร็วมากๆนะตรงนี้เนี่ยผมมองว่าเป็นจุดได้เปรียบนะข้อที่2นะครับที่ทางทาเครุเนี่ยจะกระชากแชมป์จากทางซุปเปอร์เล็กขณะที่อย่างสุดท้ายนะครับอย่างที่3เนี่ยก็คือกติกาคิกบ็อกซิ่งนี่แหละครับ ก็ดูมาหลายไฟต์เนาะว่าซุปเปอร์เล็กเนี่ยยังไงต่อยมวยไทยก็ดีกว่าอยู่แล้วนะแต่ว่าด้วยความที่ต้องไประดับโลกนะมันก็อาจจะเลือกได้ไม่มากนะเราไม่ได้ ไม่ใช่นักมวยชาวต่างชาตินะเราเป็นนักมวยไทยที่โปรโมเตอร์ทางซ้ายก็ต้องไปซ้ายนะทางขวาต้องไปขวานะแม้ว่าในใจเนี่ยซุปเปอร์เล็กอาจจะคิดนะว่าจริงๆกูก็ถนัดมวยไทยนี่หว่านะแต่ว่าคือไหนๆมันก็มาทางคิกบ็อกซิ่งแล้วก็ไปมันให้สุดแล้วก็สุดจริงๆนะก็เป็นแชมป์ได้แต่ว่าถามว่าซุปเปอร์เล็กเนี่ยถ้าต่อยมวยไทยกับ ซุปเปอร์เล็กที่ต่อยคิกบ็อกซิ่งเนี่ยผมว่าความเก่งของซุปเปอร์เล็กเนี่ยหายไปอย่างน้อยนะ 20-30% เลยนะเพราะว่าไม่มีลูกไล่แขนฟันศอกอะไรพวกนี้นะครับตรงนี้แหละมันจะเป็นจุดให้ทางด้านทาเครุเนี่ยโจมตีนะครับประสบการณ์ในการชกคิกบ็อกซิ่งของเขามีมาทั้งชีวิตนะครับมีมาทั้งชีวิตเพราะว่าต่อยคิกบ็อกซิ่งมาโดยตลอดนะฮะตรงนี้เนี่ยเขาจะรู้กติการู้ในเรื่องของการชกที่ได้คะแนนนะครับรู้ในเรื่องของการโจมตีที่มาเป็น combo นะฮะ combination เนี่ยมาเป็นเซตอะนะเคยเห็นไหมฮะต่อยปั้งปั้งปั้งเตะอีกปั้งปั้งปั้งนะส่วนมวยไทยของเราเนี่ยก็เน้นขวายาวซ้ายยาวนะโต้กลับไปเป็นทีๆไปอะไรประมาณนี้เฉยๆนะครับนะนี่คือ3เหตุผลครับที่ผมคิดว่าทาเครุนะจะกระชากแชมป์จากทางซุปเปอร์เล็กนะครับก็คืออ่ะสรุปอีกที1เลยก็คือเสียงเชียร์นะครับความเป็นเจ้าบ้าน 2เลยก็คือความเร็วนะครับที่ต้องบอกว่าเหนือกว่า3เลยก็คือภายใต้กติกาคิกบ็อกซิ่งเนี่ยแหละครับที่ทางทาเครุมีประสบการณ์มากกว่าขณะที่1เดียวนะครับที่ทางซุปเปอร์เล็กเนี่ยจะสามารถคว่ำซูเปอร์สตาร์ชาวญี่ปุ่นได้ก็คือในเรื่องของการวางแผนการชกนี่แหละครับ ดูอย่างเมื่อวานนี้นะครับคู่ระหว่างก้องชัยกับทางซาบี้นะคาเวีย กอนซาเลสนะครับนะดูอย่างนั้นเลยนะฮะซุปเปอร์เล็กต้องต่อย แบบนั้นคือเน้นในเรื่องของความชัดเจนนะออกแข้งก็คือออกหนักๆไปเลยเอาให้หยุดเปรี้ยงเอาให้หยุดนะครับหรือว่าออกหมัดก็ต้องแบบเน้นๆไปเลยจะต้องไม่ไปแลกแบบมั่วผมคิดว่านะตามประสบการณ์ที่ดูมานะครับไม่ได้ว่าเก่งกาจอะไรนะครับก็ดูมาพร้อมๆกับแฟนๆนี่แหละนะครับดูมาพร้อมๆกันแหละแต่ว่าการที่ ดึงให้ทาเครุเดินเข้าหาแล้วซุปเปอร์เล็กเนี่ยเน้นออกเน้นๆนะครับนะจะออกแข้งซ้ายแข้งขวานี่ว่ากันไปคือเราความเร็วเนี่ยไปออกแบบปั้งปั้งปั้งแบบเขาเนี่ยไม่ได้แน่ครับเราต้องรออย่างน้อยเนี่ยเขาออกมาเป็นชุด มีจังหวะพลาดแล้วเราก็สวนกลับแบบหนักๆนะครับตรงนี้แหละผมคิดว่าจะเป็นหนึ่งเดียวนะครับที่ซุปเปอร์เล็กเนี่ยจะสามารถคว่ำทาเครุได้นะครับแล้วก็ความเป็นหัวจิตหัวใจของแชมเปี้ยนนะเพราะว่าซุปเปอร์เล็กเองเนี่ยอย่างที่ต่อยในเมืองไทยก็หาตัวจับยากนะไปต่อยที่ ต่างประเทศเนี่ยต่อยกับฝรั่งเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าใครจะกินแกง่ายๆนะแม้ว่าจะกติกาคิกบ็อกซิ่งก็ตามนะเพราะว่านี่คือสุดยอดมวยของเมืองไทยนะครับสุดท้ายแล้วนะครับมาสรุปกันนิดนึงแล้วกันว่าฟันธงอย่างไรแล้วก็มีทัศนะอื่นๆตรงไหนอีกบ้างนะครับเอาว่าในมุมมองของคนจัดก่อนแล้วกัน นะครับตาม character ของรายการ ONE เนี่ยจะต้องมีซูเปอร์สตาร์ของแต่ละประเทศนะฮะจะคอยทิ้งเศษขนมปังเอาไว้นะฮะหรือว่าทิ้งเศษทองเลยแหละเป็นทองก้อนเลยแหละนะก็จะแบบสร้างซูเปอร์สตาร์ในแต่ละประเทศนะครับอย่างไทยของเราก็มีสแตม นะมีรถถังนะครับที่เป็นตัวชูโรงอย่างญี่ปุ่นเนี่ยยังไม่มีนะครับอย่างสิงคโปร์เนี่ยเราก็เห็นหลายคนแล้วนะครับเวียดนามก็พยายามสร้างอยู่แต่ยังสร้างไม่ได้ฟิลิปปินส์ก็เหมือนกันนะครับเกาหลีใต้ก็มีนักชกที่เป็นคิกบ็อกซิ่งมี MMA นะฮะหลายคนนะครับนะอังกฤษก็มีแฮกเกอร์ตี้แต่แม้ว่าจะยังเจาะเข้าไปที่อังกฤษยังไม่เคยมีข่าวว่าทาง ONE จะไปอังกฤษนะแต่ว่าก็คงจะอีกไม่นานนะครับนะก็ไปอเมริกาก็ยังคงต้องควานหาซูเปอร์สตาร์ชาวอเมริกันอยู่นะครับก็ยังไม่มีแต่ว่าที่ไทยมีแล้วที่ญี่ปุ่นเนี่ยเซนทาเครุมาเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นเพชรยอดมงกุฎเลยนะแม้ว่าจะ ใช้งานมานานพอสมควรแล้วแต่ว่าการที่ นักกีฬาระดับทาเครุเนี่ยโยกเปลี่ยนสถาบันมาต่อยกับ ONE เนี่ยก็ถือว่าเป็นข่าวใหญ่ของวงการการต่อสู้โลกเหมือนกันนะครับทีนี้เนี่ยถ้ามุมมองของผู้จัดเนี่ยการให้ทาเครุชนะเนี่ยมันเหมือนไปเปิดตลาดญี่ปุ่นเลยนะฮะคราวนี้เนี่ย ONE จะไปญี่ปุ่นเนี่ยก็ต้องมีทาเครุ เพื่อที่จะเป็นแบบสุดยอดเอาไว้นะครับอาจจะมี ONE ลุมพินีที่ไทยใช่ไหมอาจจะมี ONE โตเกียวหรือว่า ONE อาริอาเกะโคโลเซียมนะฮะที่ญี่ปุ่นทุกสัปดาห์ก็ได้จะต่อยเป็นคิกบ็อกซิ่งกันอะไรประมาณนี้นะครับมันก็อาจจะเป็นอย่างนั้นได้เพราะว่าที่ไทยเนี่ย ONE จุดติดด้วยโมเดลนี้ไปแล้วก็คือการสร้างซูเปอร์สตาร์นะแล้วก็สร้างบรรดานักชกเก่งๆขึ้นมา support กันขณะที่ญี่ปุ่นเนี่ยถ้ามีทาเครุเป็นแชมป์นะฮะเป็นเรียกได้ว่าเป็นเพชรยอดมงกุฎตรงนั้นเอาไว้นะครับนะผมก็มองว่าการที่ ONE จะไป ญี่ปุ่นเนี่ยมันก็ง่ายครับอันนี้ก็มุมมองแบบง่ายๆของผม นะในมุมของถ้าผมเป็นผู้จัดเนี่ยนะฮะเป็นคนจัดเป็นทีมงานเนี่ยยังไงเราก็ต้องเอียงๆไปที่ทาเครุนิดนึงอ่ะแต่ว่าไม่ใช่ว่าโอ้โหจะไม่ให้ซุปเปอร์เล็กจะโกงกันขนาดนั้นมันไม่ใช่นะครับคือเรามองกันถึงว่า ในผลประโยชน์ต่างๆที่มันกำลังจะตามมานะครับผมมองว่าทาเครุเป็นแชมป์เนี่ยมันเกิดกว่าญี่ปุ่นมันก็ได้จุดติดนะฮะวันมันก็จะเป็นจุดติดที่ญี่ปุ่นนะครับขณะที่ทัศนะส่วนตัวของผมเลยนะ ผมก็อวยมาขนาดนี้นะครับเรียกได้ว่าหาเหตุผลทุกอย่างเลยนะผมก็มองว่าทาเครุน่าจะชนะนะครับแม้ว่าในประเทศไทยของเราเนี่ยก็จะมองว่า ทางซุปเปอร์เล็กเนี่ยอาจจะเหนือกว่าเป็นต่ออะไรว่านี้นะในมุมของการพนันถูกกฎหมายบ้างไม่ถูกกฎหมายบ้างนะครับนะก็ตอนแรกเนี่ยซุปเปอร์เล็ก 2-1 ยาวมาเลยจนกระทั่งวันชั่งเนี่ยเหลือ 7-4 ผมก็เชื่อว่ามันก็จะลดไปเรื่อยๆเพราะว่าผมว่าคนอาจจะไปกด ต่อซุปเปอร์เล็กกันเยอะหรือเปล่าแต่ว่าส่วนตัวผมไม่ได้สนใจนะครับในเรื่องของมุมการพนันอะไรเนี่ยผมสนใจในเรื่องของทัศนะส่วนตัวผมมากกว่านะครับจากประสบการณ์ที่ดูมวยมาเนี่ยนะครับผมก็มองว่าทาเครุ ต่อยในบ้านด้วยนะครับแล้วก็ทุกอย่างเนี่ยมันเอาเขาหมดนะเอาจริงคือมันเอาเขาหมดนะคือเหมือน <laughs> ญี่ปุ่นจ้างไทยไปอุ่นเครื่องอะนะครับเหมือนฟุตบอลนะครับทีมชาติญี่ปุ่นจ้างทีมชาติไทยไปอุ่นเครื่องอะนะครับประมาณนั้นเลยนะแต่ว่ามันคงไม่ถึงกับอุ่นเครื่องนะเพราะว่าอันนี้มันระดับชิงแชมป์นะมันระดับชิงแชมป์นะครับผมมองว่าทางด้านทาเครุจะชนะคะแนนเมื่อครบ5ยกนะครับนะผมมองอย่างนี้นะด้วยปัจจัยต่างๆที่ผมได้หยิบยกขึ้นมานะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปของเรานะครับนะแฟนมวยมีความเห็นว่าอย่างไรนะเหลืออีกเวลาอีกประมาณวันนะวันนิดๆนะครับนะก็คงจะได้ติดตามกันนะครับย้ำอีกครั้งนะครับสำหรับการรับชมในศึกวัน165นะครับที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนะครับก็ต้องมีการไปซื้อ นะไปซื้อ Pay-per-view นะหรือว่าซื้อตั๋วเข้าชมออนไลน์นะครับในราคาเพียง99 บาทเท่านั้นเองนะครับ100 บาททอนบาทหนึ่งก็ดูได้3ช่องทางนะครับก็คือทางเว็บไซต์ของวันนะครับอันนี้ก็ไม่รู้ว่าเปลี่ยนภาษาได้ไหมแล้วก็ทางแอปพลิเคชันของ Bugaboo TV นะครับก็ซื้อได้ใน Shopee อะไรก็ซื้อได้นะผมเคยซื้ออยู่ Bugaboo TV เนี่ยซื้อดูละครเก่านะฮะดูได้แต่ก่อนเนี่ยผมชอบดู สุภาพบุรุษลูกผู้ชายนะครับผมเลยซื้อวัน7บาทเองแต่ว่าอันนี้เนี่ยมันเป็น Pay-per-view ก็ต้อง99ก็จ่ายเต็มไปนะครับแล้วก็อีกช่องทางก็คือทาง Adima นะ Adima เป็นแอปพลิเคชันนะครับของทางญี่ปุ่นก็คงจะเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับอันนั้นสนนราคา99 บาทหมดเลยนะครับนะก็เดี๋ยวไปรับชมกันได้นะครับสำหรับแฟนคลับของวันนะครับนะดูคู่เดียวก็คุ้มแล้วนะครับส่วนอีกหนึ่งคู่ที่เราจะต้องจับตาคือสิทธิชัยกับมารัตกิโกเรียนนะฮะผมก็มองว่าแหมสิทธิชัยข่าวน้อยเหลือเกินนะฮะผมว่าน่าจะเสร็จมารัตอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวรอติดตามในวันพรุ่งนี้เอาเป็นว่ากุ้ยช่ายซ้ายตรงทัศนะของผมนะครับผมชอบไปที่ทาเครุเซงาวะนะครับจะกระชากแชมป์จากทางซุปเปอร์เล็กได้แต่ใจผมเนี่ย นะฮะ ชี้ไปที่ญี่ปุ่นเฉยไม่ใช่นะครับในใจผมเนี่ยในดวงใจเนี่ยยังไงผมก็เชียร์คนไทยอยู่แล้วเชียร์ซุปเปอร์เล็กอยู่แล้วนะครับนะเคยไปสัมภาษณ์กันอะไรกันเนี่ยน้องก็เป็นคนที่น่ารักนะครับนะก็อัธยาศัยดีพูดเก่งด้วยนะหลังๆเนี่ยพูดโอ้โหพูดเป็นต่อยหอยเลยนะซุปเปอร์เล็กนะครับอ่ะก็ทัศนะประมาณนี้นะครับนะส่วนแฟนมวยท่านใดนะอยากจะ ลองแสดงทัศนะแสดงความเห็นเข้ามาก็พิมพ์เข้ามาด้านล่างได้เลยนะครับทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook ของกุ้ยช่ายแล้วก็ทาง YouTube ด้วยนะครับอย่าลืมกดซับให้ด้วยนะวันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับนะถ้าคลิปพิเศษแบบนี้เนี่ยยอดชมดีนะเราอาจจะได้ดูกันบ่อยๆนะครับ <laughs> อาจจะได้ดูกันบ่อยๆแต่ว่าวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ